ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม ElectorDash นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ผ่านทางมานะครับผมเล่เข้ามานะครับ วันนี้เราจะมาขายของกันนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับไม่ได้ขายของนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เงินตูล้วนๆเลยนะครับอ่ะอย่างที่ผมเคยไลฟ์สดไปเนาะว่าผมใช้หน้าจออะไรในการ live stream เนาะแล้วก็จะมาพูดถึงปัญหาข้อดีข้อเสียอะไรของมันต่างๆนานาครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดทั้งหมดในนี้เป็นความคิดเห็นโดยส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าผมใช้เนาะก็ต้องมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับผมเอาละถ้าใครพร้อมแล้วงั้นก็ welcome ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ World of Ultra Wide Monitor ครับ ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ไหมแม่งเหมือนเปิดตัว Far Cry หก แต่ที่จริงกูไม่ได้มาเล่น Far Cry หก นะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับหน้าจอที่ผมใช้ณปัจจุบันล่าสุดนี้ที่ซื้อมาเนาะมีชื่อว่า dahua แอล เอ็ม สามสิบสี่ อี สามสามศูนย์ ซี ขนาด สามสิบสี่ นิ้ว ซึ่งจอนี้เป็น Panel แบบ วี เอ Resolution สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือก็คือ Ultra Wide ทู เค นะครับผม ซึ่ง refresh rate ของหน้าจอนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ นะครับ Response time หนึ่ง millisec แล้วค่าสี support อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด ล้านนะครับ ถือว่าภาพสวยมากนะครับผม ซึ่งไอจอตัวนี้เนี่ยมีระบบของ FreeSync ด้วย ผมแนะนำว่าถ้าเป็นใครที่อยากได้ G-Sync หายากนะครับ เพราะผมไปลองดูโมเดลในตลาดละ น้อยล้านมากที่จะมีขายนะครับ หรือแทบจะไม่มีเลยต้องไปสั่งของนอกมา ส่วนตัวโค้งเนี่ย โค้งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นะครับผมยิ่งต่ำยิ่งโค้งเยอะนะครับผม ซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ นี่ก็คือมาตรฐาน แล้วหน้าจอนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง หลังจากที่ผมใช้งานมาเนิ่นนานนะครับอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งข้อดีของจอนี้เนี่ยมันเหมาะกับสำหรับคนตัดต่อนะครับผม ซึ่งสายตัดต่ออย่างผมก็ใช้โปรแกรม Sony Vegas ในการตัดต่อเนาะ แล้วถ้าใครที่อยากเล่นเกมแบบภาพสวยนะครับ จอนี้ก็ตอบโจทย์คุณนะครับ มันเป็นหน้าจอที่หลอกดาวครับ ก็ประมาณว่าไม่ถึง สี่ เค ก็ไม่ถึง สอง เค มันอยู่ระหว่าง สอง ถึง สี่ เค นั่นแหละ ประมาณ สามจุดห้า เค โดยประมาณนะครับ ซึ่งปัญหาของไอ้หน้าจอโค้งเนี่ยขนาดแม่งใหญ่มาก ถ้าดูจากรูปเนี่ยมันคือโต๊ะผมที่จริงโต๊ะผมเล็กด้วยแหละ แล้วก็จอเนี่ยก็คือพอดีกับโต๊ะเลยนะครับเผลอๆมัน <laughs> กินพื้นที่โต๊ะไปครึ่งโต๊ะเลยซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อหน้าจอนี้ก็คำนวณพื้นที่ในการวางด้วยนะครับผม เพราะว่าหน้าจอตัวเนี้ยถามว่าหนักมากไหม เก้า กิโลนะครับ กูแบกขึ้นมาบนโต๊ะไม่พอกูก็ต้องมาตั้งต่อสาย Display Port เข้าคอมอีก แล้วก็ต้องเสียบปลั๊กต่ออีก ประกอบไม่ยากครับ แค่วันแรกผมไม่ได้นั่งเล่นเกมเพราะว่าผมมานั่งต่อจอคอมไม่ถูกเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะโอเค ปัญหาต่อมาสำหรับหน้าจอโค้งแบบนี้นะครับ ก็คือในเมื่อมันเป็น Ultra Wide เรามองมุมกว้างได้ใช่ไหมครับ นั่นไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาจริงๆ คือเวลาผมกด Record หน้าจอมันกว้างครับ แล้วเราก็ต้องมานั่งปรับ Resolution ให้มันพอดีกับตัวโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งมันก็ไม่น่าหนักหนาสาหัสอะไรมากครับ แค่คลิปนี้ผมนั่งปรับ Resolution ของคลิปที่ผมอัดเป็น footage มาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมีการเปรียบเทียบ footage ให้ดูนะครับ ระหว่าง Resolution ปกติกับ Ultra Wide ของ Dahua นะครับผม ซึ่งเกมที่ผมจะมาเทียบก็จะมีอยู่หลายๆเกม และคุณก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าคุณต้องการที่จะอยากซื้อจอ Ultra Wide Curve Monitor หรือเปล่า เกมนี้ถ้า Support มันจะเป็นหน้าจอประมาณนี้ เกมนี้ไม่ Support มันจะประมาณนี้ โอเคนะ มาเริ่มกันที่เกมเกมแรกเลยครับ นั่นก็คือ Far Cry สาม นี่คือขนาดหน้าจอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แบบปกติ ส่วนอันนี้คือหน้าตา Ultra Wide ของ Dahua ลองสังเกตดูดีครับ minimap ทำไมมันเบลอขนาดนั้น แล้วก็มีตัวกรอบข้างบนและข้างล่างเป็นสีดำนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับจอ Ultra Wide นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือเพราะว่าเกม Far Cry สาม มันเป็นเกมเก่าเนาะ มันไม่ได้ support Ultra Wide Screen ถึงแม้ว่ามันจะมีให้ปรับ support เป็น Resolution Ultra Wide สอง เค มุมมองของคนดูจะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง มุมมองคนเล่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ อันนี้คือ Resolution Ultra Wide นะ แต่อันนี้ผมขยายเอานะครับ จาก สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เนาะ ส่วนอันนี้มุมมอง Ultra Wide ทู เค ที่ผมเล่นเนาะก็คือจะมีขอบบนกับล่างดำเพราะว่าหน้าจอ Ultra Wide มันจะไม่ support กับ YouTube นะครับ มันก็เลยขึ้นดำอย่างนี้แหละปกติอยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมยังไง มุมมองคนเล่นจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีขอบดำนะ ลองจินตนาการดูว่าไม่มีขอบดำแต่อันนี้คือมุมมองของคนดูใน YouTube แบบปกติเลยนะครับ พวกคุณก็จะเห็นแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นเกม helldiver 2 เนาะ อันนี้คือมุมมองแบบ Ultra Wide เนาะ คุณก็จะเห็นทั่วทั้ง map เลยแบบกว้างมากนะครับ เกมนี้มี support Ultra Wide นะครับ แต่ปรับเป็นจอ ทู เค ปกติไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจอมันจะยืด ต่อมาก็จะเป็นเกมที่ผมรักมากนะครับ นั่นก็คือ Honkai Star Rail เนาะ ซึ่งเกมนี้ก็มี support Ultra Wide สอง เค เหมือนกันนะครับ นี่คือมุมมองแบบ Ultra Wide ส่วนนี่คือมุมมองแบบ สอง เค ปกติก็จะเห็นความแตกต่างนะครับว่ามุมมองของ สอง เค เนี่ยจะดูปกติมากนะครับ ถ้าเราไม่ตัดส่วนเกินที่มันยืดออกมาเนาะ พวกสีเทาสีดำเนี่ยมันเป็นส่วนเกินนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นเกม stardew valley เนาะ เกมนี้ก็มีระบบ Support Ultra Wide เหมือนกัน แต่มันจะซับบางพื้นที่นะครับ <laughs> เพราะบางพื้นที่จะมีตามมุมกล้องของตัวละครเนาะ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าเกมมันทำมาแบบนี้ เปลี่ยน Resolution ก็ยากด้วยเกมนี้ต้องไปแก้ไขไฟล์ Patch Note นะครับต่อมาก็จะเป็นเกม Far Cry หก เนาะ เกมที่แม่งมีปัญหากับกูมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเกมระดับ Triple A แต่มึงเสือกปรับ Resolution ไม่ได้นะครับ คุณก็เลยได้ดูมุมมองแบบนี้ไป สอง คือเวลาคุณปรับ Resolution Full Screen Borderless หรือ Windows ก็แทบไม่ต่างกันนะครับ และนั่นก็นำไปสู่ของปัญหาในการปรับ Resolution ของเกมถัดไป
Buenas noches.
ต่อมาเป็นเกมสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเกม Ready or Not นะครับ เกมนี้ก็มี support ระดับ Ultra Wide เหมือนกัน นี่คือหน้าจอแบบ ทู เค ส่วนนี่คือหน้าจอ Ultra Wide ทู เค ครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะเกิดการบีบอัดให้มันอยู่ใน resolution มาตรฐานเนาะ ซึ่งปัญหามันน่าจะเป็นฟังก์ชันในการปรับ resolution นั่นแหละนะครับ เพราะว่าตอนที่ผม record มามันก็มีมีไม่มีขอบดำบ้างนะครับโอเค เราจะมากล่าวโดยสรุปพร้อมกันนะครับ โดยไม่ได้นัดหมายอีกแล้ว <laughs> เล่นมุกดีอีกแล้ว ซึ่งหน้าจอ Ultra Wide ของ dahua นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอที่ดีมากนะ เหมาะสำหรับการทำงานตัดต่อเป็นอย่างดี เป็น Panel วี เอ สำหรับเล่นเกมโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งปัญหาของมันก็มีตามที่กล่าวไปนะครับ ในการปรับ Resolution ต่างๆ ความคมชัดที่ยังไม่ support ของบางเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากซื้อเพื่อที่จะมาเสพกราฟิกเนี่ย ผมแนะนำหน้าจอตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาทำสายตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมแนะนำเป็นจอ ไอ พี เอส ดีกว่า อันนั้นสีจะสดกว่านะครับ ไม่ก็จอ โอ แอล อี ดี นะครับ อันนั้นสีสดมาก สีตรงทุกค่า แต่ปัญหาก็คือราคาแพงมากนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะพิจารณาจะซื้อหน้าจอราคาประมาณไหน และเหมาะกับสเปคคอมของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง ElectorDash ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เพราะว่ากูยังไม่ได้ปั่นเนื้อเรื่องอีเวนต์เลย